ฉันพบศัตรูกำลังยิงต่อสู้ มีสมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว ที่นี่ถูกโจมตี ที่นี่ถูกโจมตี ฉันชาร์จเกราะอยู่
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
กำลังรักษาเวลาของฉันยังไม่หมด
ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
กำลังถูกโจมตี กำลัง reload มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาอยู่
ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะกำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกจัดการแล้วศัตรูฉันชาร์จ
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
กำจัดพวกเขาด้วย Phase Chamber กำลังถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรากำลัง reload
ในแผนที่จะโชว์ว่าเรากระจายอยู่ห่างกันแค่ส่งต่อข้อมูลนั่นเฉยๆเนี่ย
กำลัง reload
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม ที่นี่ถูกโจมตี
กำลังยิงต่อสู้ กำลังรีบ
กำลังถูกศัตรู กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดฉันจะไปต้องแฟลชกลับ กำลังพุ่งไปครับ
แยกร่างมาช่วยแล้ว
กำลังกินลูกตีทัวร์โจมตีมีอีกทีมอยู่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
ฉันกำลังชาร์จโจมตีคอยระวังให้ดี
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
น็อกเป้าหมายแล้ว
รอสักครู่กำลังรักษา กำลังยิงต่อพบศัตรู
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้
ศัตรูถูกจัดการอีกรายแล้ว
สิ่งเล็กๆน้อยๆเอาไว้ระลึกถึงฉัน กำลังส่งเหยื่อล่อ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังถูกโจมตี หมดแล้วเป็นเราจะไม่มีผู้ที่ที่นี้ของฉันไม่ได้
อันตรายอยู่ใกล้ๆถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่
มีการยิงแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังสู่วง safe zone
กำลังถูกโจมตี เราติดกับแล้ว
ไปทางนี้กันเถอะ
วิ่ง
อาวุธหนักมาส่งแล้ว
ฉันชาร์จเกราะอยู่
กำลัง reload
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
กำลังถูกโจมตีกำลัง reload
น็อกศัตรูแล้ว
กำลังพุ่งไป กำลังถูกโจมตี
มีกล่องวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
ฉันจะไปต้องแฟลชกลับ ฉันชาร์จเกราะอยู่
กำลังปล่อยระเบิดควัน
ที่นี่ถูกโจมตี
แยกร่างมาช่วยแล้ว
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
กำลังแจกลูกตะกัว
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด หลักการถูกกำจัด
คุณเป็นผู้นำ
พวกมันจะไปสิ่งที่เหลือ
สังหารผู้นำ
กำลังถูกโจมตี กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
ได้เวลาแยกร่าง เออกำลังถูกยิงใส่
กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันกำลังยิงต่อสู้ ต้องการความช่วยเหลือ มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
กำลัง reload
กำลังโดนยิงกำลังแจกลูกตะกัว
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
เอาไปลูกที่สองกำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
มีควัน
ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉัน โอกาสครั้งที่สองนั้นหาได้ยาก กำจัดพวกเขาด้วย Phase Chamber
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
โชคดีของเราเราอยู่ในวง safe zone
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
กำลังถูกโจมตี ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
เอาไปลูกที่สอง กำลังกินลูกตะกัวไว้ฉันมาช่วยคุณแล้ว
อดทน อ่ะฉันว่าฉันคงต้องเลี้ยงมื้อเย็นคุณแล้วล่ะว่าได้เวลาแยกร่าง
ที่นี่ถูกโจมตี
รอเดี๋ยวกำลังรักษาตัว
ฉันถูกน็อก